สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ปลานค่ะ
อำนาจครับผม
ค่ะ พบกับเราสองคนอีกครั้งในรายการตามติดชีวิตช้าง at ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยจังหวัดลำปางค่ะ
ตามติดชีวิตช้างแอดศูนย์อนุรักษ์ช้างไทย นะครับ
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันเอ่ย
ใช่ วันนี้ถ้าสังเกตดูบรรยากาศรอบๆ วันนี้ดีมากครับเรามาอยู่ในพื้นที่บริเวณของ
ดีงามมาก ค่ะ
ในศูนย์อนุรักษ์ช้างไทย ซึ่งเป็น
พื้นที่ป่าใช
ป่าพื้นที่ป่าวัน่นี้จะเห็นเขียวชอุ่มมากเลยนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะพาทุกท่านเนี่ยไปดูวิธีการทำดินโป่งเทียมให้ช้างนะครับ
ใช่ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องราวของดินโป่งว่าเป็นอย่างไรทำไมช้างต้องกินดินโป่งมีความสำคัญอย่างไรกันนะคะก็อีกเดี๋ยวอีกสักครู่เราจะได้ไปคุยกับคุณหมอกันก่อนนะคะ
ใช่ ใช่ครับผม
ในส่วนของข้อมูลที่สำคัญเกี่ยวกับเรื่องของดินโป่ง
ใช่ครับ
แล้วก็มีการสาธิตการทำดินโป่งเทียมในช่วงท้ายด้วยค่ะ
ใช่ วันนี้เราอาจจะได้ออกกำลัง
ใช
<laughs> ได้ออกกำลัง
่ พี่อำนาจแจ้งข่าวบอกกล่าวนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่กำลังรับชมเราอยู่หน่อยค่ะ
ครับ อ๋อ โอเคครับ Hello everyone. For today นะ we open sorry นะ <laughs> We open the channel นะ with the good atmosphere and green surround here because today we're gonna bring everyone to learn and to get the information about how to make the artificial mineral salt lick for elephant ฮะ
Yeah. อือฮึ In Thai we call ดินโป
ดินโป่งนะครับดินโป่ง
่ง
So but first of all, like we maybe go to talk with the doctor นะ and ask them about like how important of the mineral salt lick and how much the elephant like have to eat and it can get effect or get disease or elephant or not.
Yeah. อือฮึ อ่าฮะ อือฮึ
So we're gonna learn นะ
Yeah.
everything นะ today ครับ
โอเคงั้นตอนนี้เราไปกันเลยดีกว่าค่ะ
โอเค
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาเลยมา
ครับผม ไปเลยครับ
ก็ตอนนี้เราอยู่กับคุณหมอโบนัสแล้วนะคะสวัสดีค่
ค่ะสวัสดีค่ะสวัส
สวัสดีครับ
ะ
ดีค่ะ
คุณหมอเป็นหัวหน้างานโรงพยาบาลช้างลำปางนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้พูดคุยกับคุณหมอในเรื่องราวของดินโป่งกันว่าเป็นอย่างไร อยากจะให้คุณหมอพูดถึงดินโป่งนะคะว่าจริงๆแล้วมันคืออะไรยังไงคะดินโป่ง
ค่ะจริงๆโป่งนี่ก็คือ หมายถึงว่าดินคือดินหรือน้ำอะค่ะที่มีแร่ธาตุเยอะกว่าบริเวณอื่น
ค่ะ อืม อืม
ก็คือปกติเนี่ยดินคือโป่งเนี่ยแบ่งเป็นสองชนิดเนาะก็คือโป่งดินกับโป่งน้ำ
ค่ะ อ๋อ
โป่งดินก็คือจะเป็นโป่งที่แบบจะแห้งๆแล้วก็เป็นดิน
อืม
แล้วก็มีแร่ธาตุอะไรเงี้ย
ค่ะ
ส่วนโป่งน้ำเนี่ยส่วนมากจะเจอที่บริเวณที่มันเป็นน้ำซับ
อื
อืม
ม
น้ำซับนี่คือยังไงครับคุณหมอน้ำซับ
น้ำซับก็คือเหมือนคล้ายๆเขาเรียกว่าตาน้ำหรือว่าตรงที่เป็นแอ่งน้ำ
ตาน้ำ
อ๋อ
คือที่นา
ที่มันมีน้ำ
ต้นน้ำเหมือนเป็นต้นน้ำเป็นแอ่งอืม
เป็นแบบเป็นแอ่งน้ำแล้วก็แบบ คือดินแถวนั้นนะมันก็จะมีแร่ธาตุเยอะกว่าปกติ อย่างเช่นมีพวกโซเดียมคลอไรด์มีแคลเซียมแมกนีเซียมอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
สัตว์ป่าเนี่ยโดยเฉพาะสัตว์กินพืชเนี่ยเขาก็จะมีการลงมากินดิน
ค่ะ
เหมือนกินเพื่อเสริมแร่ธาตุให้ร่างกายกินหมายถึงว่ากินดินโป่งเนี่ยเนาะ
อืม อ๋อเพราะว่าคือเขากินพืชอย่างเดียวก็คือแร่ธาตุไม่ได้ครบใช่ไหม
ครับ
ใช่คืออาจจะขาดแร่ธาตุบางอย่างไปเขาก็จะมากินดินโป่ง
คะ อืม อ๋อ คือจริงๆก็กินกันหลายชนิดแหละไม่ใช่แต่ช้างเนาะแต่เราจะคุ้นชินว่าช้างกินดินโป่งนะประมาณ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
ใช่ใช่
นี้
แบบพวก
แล้วถ้าเกิดว่าที่ที่เขาอยู่ไม่มีดินโป่งจริงๆเขาสามารถกินอะไรที่จะทดแทนได้ไหมคะ
จริง
มีไหม
จริงจริงอย่างแบบปกติถ้าเป็นในป่าเลยมันก็
ค่ะ
คือมันก็จะมีโป่งเป็นแบบเป็นหลายที่อยู่ละเพราะว่า
อืม อ๋อยังไงก็จะมีหลายจุด
เพราะว่าที่ต้นกำเนิดของดินโป่งเนี่ยคือมันเกิดจากการบางทีคือฝนตกน้ำชะมารวมกันตรงแอ่งหรือว่าตรงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ค่ะ
สัตว์ป่าเขาก็จะแบบดมกลิ่นแล้วก็ตามหา
อ
จนเจอื
มก็คือเหมือนเป็นสัญชาตญาณเขานั่นแหละใช่ไหมคะอืม
ค่ะ ใช่ใช่
ซึ่งในส่วนของดินโป่งตรงเนี้ยจะให้รสชาติเค็มไหมครับเหมือนที่จะรู้มาจะเป็นรสชาติเค็มไหมครับในตรงเนี้ย
จริงๆถ้ามีพวกเกลือโซเดียมเยอะเงี้ยก็อาจจะเค็มอยู่
อ
จะเค็มใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ไม่เคยชิมเหมือนกัน
ืม <laughs> อยู่ที่แร่ธาตุที่อยู่ในดินบริเวณนั้นว่ามีอะไรเยอะก็จะเป็นรสชาติประมาณนั้น
ใช่ใช่ ใช่คือใช่
เพราะเหมือนอย่างถ้าเป็นอาหารที่ว่าจะเป็นอาหารหยาบอะไรพวกนี้จะเป็นไฟเบอร์ก็จะอาจจะเป็นพวกไม่มีรสชาติหรือถ้ากล้วยมันจะเป็นรสชาติหวานอย่าง
อืม อือหือ
หวาน
ที่เรารู้
หวาน
เออใช่ใช่
กันก็เลย
อืม
เอ๊ะช้างถ้าเป็นดินเนี่ยมันเป็นรสชาติเค็มหรือ
อืม
อ๋
เปล่าประมาณนี้เนาะ
อืมใช่
อค่ะ
น่าจะแบบน่าจะมีความเค็มมากกว่าอย่างอื่นอยู่อะไรเงี้ย
อ๋
อืม
อืม
อนิดนึง
พี่อำนาจบอกเล่าให้ชาวแฟนคลับชาวต่างชาติของเราได้ฟัง
เนาะ
ว่าอย่างไร
ต้องไปชิมต้องไปชิม
Okay ครับ so we come up and meet with Dr.
อืม
Bonus. She is the veterinarian who works in the elephant hospital here นะ So like the mainly like why we have the mineral salt lick. Now what is the mineral salt lick? This is the place that located which have the a lot of the
มิเนอรัล
mineral like
อืม
sodium
อืม
แมกนีเซียม
แมกนีเซียม yes แคลเซียมเหมือนคลอไรด์
magnesium,
อ่าฮะ
calcium chloride, the thing that elephant couldn't produce by itself and they couldn't like find it very late in the fiber like the food like from the plant, so they need to take it from the ground.
อืม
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 And for the mineral salt lick is have two kind that is on the ground and in the water.
อืม
yes
อืม
Yeah, it's in the water. And I just asked with the doctor and she says it's quite like a maybe a little bit salty. Yeah, <laughs>
<laughs>
but we never taste it.
<laughs>
โอเค
<laughs> We never taste it
before yes
อืม
ครับ
ค่ะแล้วก็ จริงๆการกินดินโป่งนี่ทำให้ช้างป่วยไหมคะมีโอกาสที่จะทำให้ช้างป่วยได้ไหมเพราะว่าเคยได้ยินว่ามีเคสที่แบบกินดินอันนี้คือดินโป่งไหมคะหรือว่าดินอย่างอื่น
มาคือเคสช้างกินดินที่เราเจอเข้ามาโรงพยาบาลเนี่ยเนาะเป็นเคสช้างบ้านซึ่ง
ค่ะ อืม
ก็คือดินที่เขากินเนี่ยมันไม่ใช่ดินโป่ง
อื
ก็คือเขากินดินจากที่แบบอาจจะเป็นตามที่ที่เขามัดเลี้ยงหรือว่าตามปางเงี้ย
ม อ๋อ
ซึ่งจริงๆลักษณะของดินโป่งเนี่ยถ้าเป็นโป่งแห้งอ่ะดินมันก็จะแบบ
ค่ะ
มันก็จะเป็นดินเหมือนดินแบบที่มันเขาเรียกอะไรมีความละเอียดละเอียดอ่ะเหมือนผงอ่ะ
อืม
แล้วเสร็จแล้วก็คือด้วยความที่พอเขามีแร่ธาตุมีเกลือเยอะใช่ไหมถ้ากินเข้าไปแล้วเนี่ยก็คือ โดยคุณสมบัติเนี่ยเกลือเขาจะดึงน้ำเข้าลำไส้แล้วก็จะทำให้ช้างเนี่ยขับถ่ายง่ายจะไม่ได้ถึงขั้นป่วย
อ๋อ ค่ะ อื
แต่ว่าปัญหาช้างกินดินที่เราเจอเข้าโรงพยาบาลเนี่ยก็คือ
ม ค่ะ
เขากินดินเขาอาจจะอยากกินดินโป่งนั่นแหละแต่ว่ามันไม่ใช่ดินโป่งทีนี้ชนิดของดินที่กินเข้าไปมันเลยไป
อ๋อ
ทำให้เกิดปัญหาอย่างเช่น
อืม
บางเชือกที่มาเนี่ยกินดินที่เป็นดินเหนียวสีดำๆอย่างเงี้ย
โอ้โฮ <chuckles>
อืม
แล้วก็เข้าไปแล้วก็ทำให้เกิดท้องผูก
ค่ะ
ครับ
หรือว่ากินทราย
อื
ก็ทำให้เกิดแบบเหมือนปวดท้องอะไรเงี้ย
ม อ๋อคือจริงๆช้างเขาเป็นสัตว์ที่ชอบกินดินอยู่แล้วโดยธรรมชาติด้วยใช่ไหมคะเขาก็เลยกิน
ใช่คือโดยธรรมชาติคือแบบพวกสัตว์ป่าพวกนี้เขาจะต้องหาโป่งกินอยู่แล้วโดย
อ๋อแต่พอไม่มีโป่งเขาก็เลยกินดินซึ่งไม่ใช่ดินโป่งอืม
ใช่แล้วคือบางทีคือ ดินที่อยู่ตาม หลักมัดของช้างเนี่ย
ค่ะ
บางทีมันอาจจะหอมกลิ่นเกลือจากฉี่
อื
อ๋อ
ที่เขาฉี่ลงไป
ม
ครับ
แล้วแบบบางทีมันเป็นกลิ่นเกลือเหมือนกันไง
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
เขาก็เลยแยกแยะไม่ออกอย่างนี้ใช่
อ๋อ
อ๋
ไหมเนี่ยบางที
เขาอาจจะแบบดมจากกลิ่นแล้วมันหอมอะไรเงี้ย
อ อื
ครับ
แต่ว่าชนิดดินคือมันแบบเป็นดินที่มันไม่เหมาะสมกับทางเดินอาหารอะไรเงี้ย
ม อืม
ครับ แล้วก็ไม่ใช่โป่งด้วยเป็นดิน
จริง
ใช่ใช่ใช่
ธรรมดา
ๆช่วงเวลาที่เขากินดินนี่มีเป็นฤดูกาลไหมคะหรือโดยปกติเขาก็จะกินได้ทุกฤดูโดยทั่วไปเลย
จริงๆเคสที่กินดินเจอทั้งปีอยู่ละ
ค่ะ
ก็คือแต่ว่าช่วงที่เจอเยอะเนี่ยจะเป็นช่วงฝนตกใหม่ๆ
โอ้
ดินหอม
อ๋อ
หรือว่าเป็นช่วงฤดูฝนก็จะเจอเคสช้างกินดินเยอะหน่อย
อืมแล้วอาการของการกินดินนี่เขาป่วยมีลักษณะอาการยังไงบ้างคะคุณหมอ
ส่วนมากคือเจ้าของก็จะโทรมาบอกว่าช้างซึมไม่กินอาหารแล้วก็มีปวดท้องปวดท้องคือดูยังไงก็คือบางตัวก็จะแบบผุดลุกผุดนั่ง
อ๋อ อ๋อ
แบบลุกนั่งลุกนั่งอย่างเงี้ย บางตัวก็จะแบบยืดตัวหรือว่าพิงกับต้นไม้อะไรเงี้ย
อืม
แบบไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวใช่ไหมครับ
ใช่ใช่แล้วเสร็จแล้วก็คือเราก็จะสอบถามเขาก็คือนอกจากเรื่องพวกนี้ก็จะมีเรื่องไม่กินอาหาร
อืม ค่ะ
บางตัวคือเจ้าของเขาถ้าเขาช่างสังเกตอะเนาะเขาก็จะบอกว่าแบบ มันกินดินเพราะว่าคือเขาจะเห็นว่าที่ตรงที่มันมัดอะมันจะมีรอยขุดกินอยู่
อ๋อ
ใช่หรือว่าบางเคสนี่คือก็จะมาด้วยอาการว่าเขาบอกว่าขี้มันดำ
อื
ก็คือเป็นสีดินอะไรอย่างเงี้ย
ม อืมคือจริงๆอืดดำก็คือผิดปกติแล้วอ
อ๋อ
ใช่ใช่
ื จริงๆก็ขึ้นอยู่กับการสังเกตของเจ้าของช้างด้วยนะคะอันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่คุณหมอจะบอกกับเราทุกๆ
ใช่
EP ว่า
ใช่
อยากให้พี่ควานแล้วก็เจ้าของช้างได้หมั่นสังเกตช้างบ่อยๆเวลามีอาการผิดปกติอย่างเงี้ยค่ะจะมีอึที่เปลี่ยนสีไหมยืนพิงต้นไม้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าอาการอื่นๆทานน้อยลงไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
เรื่องการกินเนี่ย
ประมาณนี้
ใช่เรื่องกินเรื่องใหญ่
เนาะสำคัญเลย ใช่ เรื่องกินเรื่องใหญ่
ใช่
ค่ะ
So the mineral salt lick can make the elephant get sick or make a disease or not?
อืม
This is a question that we ask to the doctor.
อืม
So when the elephant take a lot of the mineral salt lick and get the salty taste, it depends on the area that elephant took it. That is the correct one or the wrong one. Because sometimes the elephant can get the smell
อือฮึ
from the own urine when they like pee in that area. But they think that is the salty taste
อือฮึ
and it might be the like a mineral salt lick, but actually that is not that one.
อืม
อืมค่ะ
อืม
So when elephant eat it, it can make the elephant have the constipated,
อือฮึ
อืม
have a problem with the stomach. And for the symptom that we can see that elephant will show
อืม
to the mahout, can like a concern to check the own elephant is they gonna
Like a
sit down,
อือฮึ
lie down on the belly,
like yes, like a get up and sit down.
อือฮึ
get up and sit down, or lean to the tree or something like that.
Yes. Yes, and stretching,
อือฮึ
like a stretching, and also they cannot eat anything, something like that.
อืม อือฮึ
Yeah.
อืม
Couldn't eat anything, and also the poop is gonna change the color to be the
Mm-hmm. Yes. Mm, yes.
black color, right?
Mm.
อือฮึ แล้ววิธีการรักษาของเราในการที่จะรักษาอาการป่วยของช้างที่กินดินอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอเรารักษายังไงบ้างคะ
อืม โดยปกติเนาะคือดินมันเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันเหมือนมันไม่สบายท้องเนี่ย
อือฮึ
เราก็จะรักษาตามอาการ
ค่ะ
ก็คือมีการถ้าเขาไม่กินเนี่ยก็ต้องมีการให้สารน้ำ มีการให้ยาลดปวด
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็มีการให้ยากระตุ้นให้ลำไส้เขาทำงานบีบตัวเพื่อขับดินออกมา
อ๋อ อันนี้ก็คือถ้าเกิดว่าเขาถ่ายได้แล้วก็คือถือว่าอาการดีขึ้นตามลำดับแล้วก็เขาก็จะเข้าสู่สภาวะปกติใช่ไหม
ใช่ ใช่คือถ้าเขาขับ ดินตรงที่มันมีปัญหาออกแล้วเนี่ยเริ่มสบายท้องขึ้นเขาก็จะกลับมากินได้เหมือนเดิม
อ๋อ
แต่ว่าในบางกรณีที่มันมีการติดเชื้อร่วมด้วยโดยเฉพาะเชื้อคลอสตริเดียมเนี่ยค่ะ
อืม ค่ะ
ซึ่งเชื้อคลอสตริเดียมเนี่ยมันเป็นเชื้อที่อยู่ทั่วไปในดินอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็ถ้าบังเอิญว่าช้างไปกินตรงดินที่บริเวณที่มันมีเชื้อเยอะกว่าปกติหรือว่าร่างกายช้างเนี่ยคือมันอ่อนแอกว่าปกตินะคะก็มีโอกาสง่ายที่จะติดเชื้อเข้าสู่กระแสเลือดแล้วก็แบบอาจจะทำให้ช้างป่วยมากกว่าเดิมอย่างเช่น
อืม ค่ะ อืม อืม
มีอาการท้องเสียรุนแรงร่วมด้วยมีอาการขาดน้ำ
อ๋อ
ปวดท้องรุนแรงหรือว่าจะมีเลือดออกในทางเดินอาหารอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โฮ
พวกนี้ก็ต้องมีการให้อย่างอื่นอย่างเช่นพวกยาปฏิชีวนะ
ค่ะ
หรือว่าให้แบบการ supportive อย่างอื่น
อื
มากมากกว่าปกติ
ม จริงๆเรามีวิธีป้องกันไหมคะคุณหมอถ้าจะไม่ให้เขากินดินอะเป็นอะไรที่ยากใช่ไหมคะ
ค่ะจริงๆวิธีป้องกันเนี่ยคือ ก็ต้องไปดูที่สาเหตุเนาะส่วนมากเนี่ยช้างจะกินดินเนื่องจากขาดแร่ธาตุก็อาจจะต้องมีการเสริมแร่ธาตุไปในอาหารอย่างเช่นให้เขากินพวกแบบ
อืม อืม
มันจะเป็นเหมือนแร่ธาตุก้อน
อ๋อเหมือนที่เขาให้วัว
ให้วัวใช่อาจจะต้องมีหรือว่าให้กินเกลือเฉยๆก็ได้ค่ะเกลือเม็ดเงี้ยเอาคลุกกับมะขามให้กิน
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
หรือว่าถ้าดีหน่อยก็เสริมแร่ธาตุอย่างอื่นเข้าไปด้วยซึ่งเป็นแร่ธาตุผงเสริมไปในอาหารอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อ ก็เหมือนคนที่ต้องกินอาหารเสริม
ใช่ใช
ถ้าเกิดว่าเขาได้กินเนี่ยหมายถึงว่าถ้าร่างกายเขาไม่ได้ขาดเขาก็จะไม่ไปหากินดินใช่ไหมคะ
่ ใช่ใช่แต่ว่ามันก็จะมี ช้างที่กินดินจากสาเหตุแบบอื่นๆแต่เป็นส่วนน้อยนะอย่างเช่นืว่าแบบ
อ ม
รู้สึกไม่สบายท้องเลยกินดินหรือว่าที่เคยเจอคือ
ค่ะ
กินอาหารไม่อิ่ม
อ๋อ ก็เลยกินดินเพิ่ม
กินอาหารไม่พอ
กิน
เข้าไป
ใช่ใช่
ดิน
อา
กินอาหารไม่พออะไรเงี้ยอาหารน้อยลงแล้วก็มีการกินดิน
ค่ะ อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยแต่พวกนั้นมันเป็นแบบ
แบบบางทีว่างๆเงี้ยเนาะแล้วก็กินดิน
ใช่ใช่หรือบางตัวเป็นแบบเป็นเขาเรียกว่าเป็นพฤติกรรมแบบของตัวมันเองก็มีนะคะชอบ
อาหารหมด
ค่ะ
กินดินบ่อยๆ
อ๋
อ๋
อะไรเงี้ย
อ
อ
ใช่
มีเชือกไหนที่แบบมาซ้ำๆด้วยอาการกินดินแบบเดิมๆไหมคะแบบมาบ่อยๆขาประจำ
ขาประจำเงี้ยมีไหมครับ
ค่ะ ค่ะประจำยังไม่มี
<laughs> อ๋อยังไม่มี <laughs> เออค่ะ
เรื่องกินดิน
ใช่
Okay, according to Dr. Bonus says about the causes that can make elephant get sick from eat a lot of the mineral salt lick. Sometimes it have the disease มันคือโรคอะไรนะครับคุณหมอ
เชื้อ
คอซิเดียม
เชื้อ
Clostridium
Coccidium นะฮะ
ใช่
So it's called coccidium. This might be in the scientist word and in the doctor word นะฮะ The coccidium can cause นะ
ใช่
the elephant to have like the problem นะฮะ
ใช่ค่ะ like
inside the stomach because like when we give the elephant to eat the salt, the salt will like absorb the water inside the intestine and then make like the poop can go easily.
อือฮึ
But for this one, it can cause the elephant like have a problem inside. So elephant maybe don't eat a lot of the food, the grass, don't eat the soil, something like that. So the doctor have to bring the elephant and cool the elephant in the hospital. And the way they cool and treatment the hospital is they're gonna try to like take the poop as fast as we can นะ take it off from the elephant, let them get poop นะ
By like yes
very fast
yes by
because some like symptoms maybe make the elephant feel dehydrated, don't drink a lot of the water or have very big diarrhea problem.
Yes. Yes, and we in the treatment we give if they cannot eat anything like a water, we give the fluid therapy.
Fluid therapy.
อ๋อเปลี่ยน ที
Yes, and also we give the painkiller when they get like a abdominal pain, and also we give the medical that stimulate the Gastrointestinal
อ่าฮะ
อือฮึ
อ๋อ try to reduce it.
Yes.
อือหือ
อ๋อ
ก็วันนี้ก็น่าจะได้ข้อมูลในเรื่องของดินโป่งนะคะรวมถึงการดูแลช้างเนาะอย่างใกล้ชิดอยากจะให้คุณหมอฝากถึง พี่ๆน้องๆชาวช้างของเราที่เลี้ยงช้างหรือว่าคนทั่วไปให้ได้รู้ว่าเราจะมีการดูแลช้างอย่างไรในเรื่องของการกินดินหรือป้องกันระวังอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีไหมเอ่ย
ค่ะสำหรับเรื่องการกินดินเองนะคะ ก็สาเหตุส่วนใหญ่เนาะอย่างที่บอกว่ามันเป็นเกิดจากเนื่องจากการขาดแร่ธาตุนะคะก็
ค่ะ
การป้องกันดีที่สุด
ค่ะ
คือการให้ช้างง่ายๆเลยก็คือให้ช้างกินเกลือเม็ดอะค่ะสม่ำเสมออาจ
ครับ
อืม
จะอาทิตย์ละครั้งหรือ2ครั้งก็ได้
ค่ะ
กินกับมะขามเนี้ยค่ะ
คลุกกันปั้นเป็น
อืม
ใช่ใช่แต่ว่าถ้าเขายังแบบมีปัญหาอยู่เนี่ย
ก้อน
ค่ะ
ถ้าเจอว่าเขาป่วยแล้วก็ให้รีบแจ้งสัตวแพทย์ไปดู
อืม
ค่ะเพราะว่าการรักษานี่คือยิ่งรักษาเร็วก็ยิ่งหายเร็ว
อ๋อ ครับ
อืม
โดยเฉพาะเรื่องแบบถ้าสมมติว่าแบบยิ่งรักษาเร็วเนี่ยอาการแทรกซ้อนอื่นๆอย่างเช่นติดเชื้อตามมาเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อืมก็คือมีโอกาสที่น้องจะปลอดภัยได้มากกว่า
ใช่ใช่
ใช่ครับ
นั่นเองนะคะ
ใช่
ก็เป็นการดูแลสุขภาพช้างเบื้องต้นด้วยที่พี่ควานนะต้องคอย
อืม ใช่
ใช่ค่ะ
ใส่ใจดูแล
ใช่ค่ะ
ก็ฝากพี่น้องชาวช้างไว้ด้วยนะคะสำหรับในเรื่องของการดู
นะครับ <laughs>
<chuckles>
แลช้างเนาะทุกๆรายละเอียดเลยสำคัญกับสุขภาพของเขานะคะก็
ใช่
ดีกว่าให้เขาป่วยแล้วมาหาคุณหมอเนาะใช่
<chuckles>
แต่
ป้องกัน
ใช่ค่ะ
ถ้าป่วยก็ต้องรีบ
ดีกว่า
ใช่ใช่ค่ะ
มานะคะประมาณนี้ค่ะ
<chuckles>
Okay, for today, now we asked a lot of the question to the doctor and she give us the information and also the answer is really clear. So for the mahout or the owner for the elephant, like if you stay with the elephant, take care them, prevent them before they get sick now from the like problem of the mineral salt lick if they eat too muchนะ So prevent is better thanนะ we go to treatment later นะ
อืม
So for the information and everything for today that the doctor give to us is very like useful huh? It's very useful for the people and we would like to say thank you, thank you นะฮะ to the doctor นะฮะก็ขอบคุณ
ค่ะขอบคุณคุณหมอมากนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
สวัสดีค่
ครับ
และอีกสักครู่นะคะเราจะพาคุณผู้ชมนะคะไปดูว่าการทำดินโป่งเทียมเพื่อให้น้องช้างได้กินเสริมแร่ธาตุนั้นเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามเรามาค่ะ
ะ
ตอนนี้เราก็จะมาทำดินโป่งนะครับซึ่ง
อ๋อ
ตรงนี้มองเห็นอยู่ไกลๆตรงนู้นจะมีทีมของพี่ควานแล้วก็จะมีทางด้านหัวหน้านะครับที่อยู่ด้านใน
อ๋อ อ๋อ โอเค
นะครับก็ so for now we arrive at the area that we're gonna make the artificial mineral salt lick for elephant. So we're gonna go to work it over there นะ So I can see the mahout waiting for us over there. Yeah,
โอเค let's go
so let's go. มาครับมาทางนี้ครับ
มาค่ะมาเลยเราจะตามผู้ชายไปกันค่ะ ค่ะสวัสดีพี่แดงนะคะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่แดงนะคะเป็นหัวหน้างานบริบาลช้างลำปางของเรา ซึ่งวันนี้เดี๋ยวพี่แดงจะมาแนะนำในเรื่องของการทำดินโป่งเทียมนั้นเป็นอย่างไร เริ่มแรกเลยค่ะพี่แดงเราต้องมีอุปกรณ์อะไรยังไงบ้างคะดินโป่งเทียม
เดี๋ยวพูดถึงความหมายของดินก่อนนะฮะ
ได้ค่ะได้
ดินโป่งนะครับก็คือภาษาอังกฤษ
ค่ะ
Salt lick
ค่ะ
นะครับก็คือเป็นพื้นที่เฉพาะ
อืม
ที่เกิดจากการสะสมของแร่ธาตุ
ค่ะ
ที่มาจากการ กัดเซาะของน้ำ
อืม
และการสะล้างของดิน
ค่ะ
มารวมกันเป็นบริเวณหนึ่ง
อ๋อ
นะครับ ซึ่งมันจะมีเป็นดินโป่งดินกับโป่งน้ำ
ค่ะ
ครับอันนี้จะเป็นโป่งดินแล้วก็ อุปกรณ์ที่จะใช้นะครับหลักๆก็คือจะมีเกลือ
เกลือเม็ดอย่างนี้เลย
นะครับ เกลือเราจะใช้เกลือสมุทร
ค่ะ
เพราะเกลือสมุทรจะมีประโยชน์มากกว่าเกลือสินเธาว์ แต่มันเป็นเกลือธรรมชาติ
ก็คือมีไอโอดีน
แมวดีนะครับ
มีแร่ธาตุ
สอง
ค่ะ
นะครับอันนี้
นี้
เขาเรียกเอาไว้นะ
ค่ะ
ภาษาวิทยาศาสตร์ไดแคลเซียมฟอสเฟตหรือเอาไว้อะไรเกลืออะไรนะ
ก็คือก้อนแร่ก้อนเกลือแร่
เหมือนก้อนเกลือแร่ปศุสัตว์
ก้อนเกลือแร่เอาไว้ให้วัวกิน
ปศุสัตว์
ให้วัวกิน
นะครับ สาม
ซึ่งอันนี้ผ่านการชิมมาแล้วนะคะเมื่อกี้
บัวรดน้ำ บัวรดน้ำนะครับและอันสุดท้ายลืมไป จอบครับ
อ้าวไม่ใช่พี่ควานเหรออ๋อจอบโอเค
โชว์จอบหน่อย
<laughs> ก็จะเป็นอุปกรณ์ในการขุดของเราเปิดหน้าดินนั่นเองนะคะ
นะครับจอบนะครับ ครับใช่ ส่วนพื้นที่นะครับพื้นที่เราก็จะเลือกพื้นที่ที่ราบๆนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ เป็น ไม่สูงเกินไปนะครับ
ค่ะ
แล้วก็พื้นที่ที่เราจะใช้ อัตราส่วนนะครับปกติจะ2 คูณ 3 เมตร คูณครึ่งเมตรแต่เรานี่พื้นที่มันอาจจะไม่เหมาะสมอะไรเราก็เลยเอาแค่1
ค่ะ จำกัดนิดนึงเนาะค่ะ
คูณ 3 เมตรนะครับลึก
ค่ะ
ฟุตหนึ่ง30 เซน
ค่ะ
นะครับอัตราส่วนก็คือปกติเราจะใช้เกลือเนี่ย20 กิโล
ค่ะ
ไดแคลเซียมฟอสเฟต10 กิโล นะครับ อัตราส่วนนะฮะแล้วก็พื้นที่2
ค่ะ
คูณ 3 เมตรนะครับ
โอเคพี่อำนาจคะแฟนคลับภาษาอังกฤษต่างชาติของเรารออยู่จัดการค่ะ
แต่ อ๋อ
<laughs> ตั้งแต่ส่วนผสม <laughs> อุปกรณ์ค่ะมาเลยค่ะ
อุปกรณ์
ค่ะ
อุปกรณ์เหรอมาตรงนี้ So welcome everyone come back from the last episode that I told you before, like we're gonna come to make the artificial mineral salt lick
ค่ะ อื
for elephant, because the elephant will need to eat the salt taste from the soil.
ม
So for now, like Mr.
อื ม
Dang just introduced now for the ingredient that we already prepared over here. This is the main thing is the salt over here. You can see in this bag.
อือฮึ
Normally we will use about 20 kilogram
อื
That's right, 20 kilogram.
Yes. Yes.
And for the second thing is the dicalcium phosphate. This one we also use with the cow in the animal livestock because it have the hole here. We will connect the rope inside and hang it in the stable, and the cow can come to lick it. It have the salty taste, a little bit salty, and like it tastes like fish sauce, a little bit salty. And also the tools over here, the tools and this one, because we have to like pour the water after this. And how to consider it the located that we find to make the mineral salt lick. We're gonna select the land that like lean a little bit but not too high, and we're gonna like a shovel and prepare the areas about 1 meter wide, right? And the length is about
3 meter.
3 meters.
3 meters. So, and after this, we're gonna show you how to make it. But for now, like all the mahouts here <laughs> already preparing for us. So next step, we're gonna show you. Next step, we're gonna show you.
โอเค ขั้นตอนแรกเราจะเอาเกลือนะครับ ครึ่งหนึ่งนะฮะประมาณ10 กิโลไปโรยด้านล่างก่อนนะฮะ
ซึ่งจริงอ่ะเราโรยไปแล้วแหละ
ครับ โรยด้านล่างเสร็จแล้วนะฮะโรยเสร็จแล้วเราเอาดินที่เราขุดด้านข้างเนี่ยมาผสมครับ
ค่ะ อ๋อผสม
ไปผสมคลุกเคล้าให้มันผสมเข้ากันเลย
เขาคลุกเคล้าคลุกเคล้าด้วย
คลุกเคล้า
So the first step and first layer, we're gonna pour the salt on the first layer, and then we mix with the soil over here by using tool.
ครับให้มันคลุกเคล้ากันทั่วๆฮะตรงนี้ฮะมันปลด
คือชั้นแรกเสร็จเรียบร้อยแล้วด้วยการผสมดินแล้วก็เกลือชั้นที่สองผสมยังไงต่อ
ครับ ใช่ครับ แล้วชั้นที่2เราจะใช้ไดแคลเซียมฟอสเฟตนะครับทุบให้ละเอียดนะครับ ทุบก่อน
ทุบเลย
And the second layer, we're gonna smash and pound the piece of the dicalcium phosphate and make it become turn to the small pieces.
ครับ
So we're gonna use the big rock over here. มันจะแข็งไหมนะ
Big rock
Yeah.
ไอ้ย มันแข็งอู้มันแข็งมากอะ
โอ้
แข็งมากไหม ได้ก่อน อ๋อเป็นอย่างนี้ เราเป็นผู้หญิงนะคะแล้วก็ยืนให้กำลังใจอย่างเดียวพอเพราะว่า ให้ผู้ชายเขาทำให้เรานะคะ อันนี้คือโอเคหรือยังคะพี่แดง
ครับ
หนูเริ่มเหนื่อยแล้วค่ะ <laughs>
โอเคแล้วครับเนี่ยฮะละเอียดครับ
จะเป็นแบบนี้
ละเอียดพอแล้ว
ละเอียดพอละนะครับมันก็จะง่ายต่อการที่มันจะซึมซับไปในดิน
อ๋
นะครับถ้าก้อนใหญ่มันก็จะนานใช้เวลานาน
อ ค่ะ
เราจะเอาไดแคลเซียมฟอสเฟตนี่ครับ
ค่ะ
ทำเป็นชั้นที่ 2 เดี๋ยวโรยตรง
ชั้นที่ 2 โอเค ได้ค่ะ
แล้วก็ผสมดินนะครับ
เรามาโรยกันฮะ พี่แดงจะมีความเค็ม
เสร็จแล้ว
ตรงนั้น
เราก็เอาดิน ผสมอีกรอบฮะเอาดินข้างๆนี้เอาลงไปผสม
Yeah, for now the Mahout like gonna make the second layer now after we pour the dicalcium phosphate
อื ม อื ม
over there. That is the second layer, and then we have to cover it on top.
แล้วก็คลุกเคล้า
Cover it on top, and it's kind of like the mix is again, mix it again.
ตอนนี้ก็จะเริ่มเข้ากันแล้วนะคะระหว่างชั้นแรกซึ่งเป็นเกลือกับดินชั้นที่2ก็จะเป็นก้อนเกลือแร่ที่ทุบละเอียดแล้วนะคะผสมกับดินนะคะดูนี่
ครับ เดี๋ยวชั้น2เสร็จเราก็จะเป็นชั้นที่3ก็คือเกลือส่วนที่เหลือ
ค่ะ อ๋อ
ครับ
แล้วก็ผสมดิน
คือเราจะใช้ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลยครับ
การนี้เขาชั่งมาแล้วตามอัตราส่วนที่พี่แดงได้แจ้งไว้เนาะค่ะ
ครับ ครับผม ส่วน ชั้นที่ 3ครับ
ชั้นที่ 3ครับผมมา
เทราดเหมือนเดิมฮะ
เราต้องไปลาดแต่นู้นมาเลยดีกว่ามาพี่อำนาจมาลาดยาวมาแล้วเราจะได้เกลี่ย
หรือว่าจะเอามือก็ได้
โอ้ โอ้ my god <laughs> ขั้นตอนสุดท้ายแล้วเอาน้ำมารด
ครับเอาน้ำมารด
And for the last process
ครับครับผม
before the water.
เดี๋ยวเกลือกับดินจะได้ผสมกัน ยังไม่พอฮะ ก็พอให้ชุ่มๆมันไม่ต้องแฉะมากครับ
อ๋อโอเค
ครับพอชุ่มๆพอให้ดินกับ
ให้เกลือเขาได้ละลาย
เกลือจะได้
แล้วหลังจากนี้คือช้างกินได้เลยไหมคะ
ยังครับ
ยัง
ครับต้องรอสัก เดือน2 เดือนนะฮะให้มันคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนถ้ากินตอนนี้เดี๋ยวช้างท้องเสียครับ
ค่ะแล้วก็ตอนนี้โป่งดินเทียมของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพี่แดง
ครับ
หลังจากนี้น้องช้างจะมากินได้อีกประมาณ 1-2 เดือนใช่ไหมคะ
ครับ
1-2 เดือน
แล้วเราจะตามมาดูกันว่าน้องช้างกินดินโป่งที่เราทำไว้หรือเปล่านะคะอีก2 เดือนข้างหน้าสำหรับวันนี้ต้องขอบพระคุณพี่แดงมากๆเลยนะคะที่มาเป็นวิทยากรพิเศษให้กับเราในเรื่องของการทำโป่งดินเทียมในวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ครับครับยินดีครับครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ได้ความรู้ทั้งจากคุณหมอแล้วก็หัวหน้าแดงนะคะ ในส่วนของดินโป่งว่าทำไมช้างจะต้องกินดินโป่งมีประโยชน์อย่างไรกับร่างกายของช้าง
ใช่ครับ
รวมถึงวิธีการทำโป่งเทียมด้วย
ใช่เล่นเอาเหนื่อยเลยเหมือนกัน
เป็น ท้องร้องและเหงื่อไหลตลอดเวลานะคะ
เออ แต่ก็เป็นสถานที่ที่เขาเรียกไงน่าภาคภูมิใจเลยนะที่มาได้ทำประโยชน์ให้กับน้องช้างตรงนี้
ใช่ เราจะมาติดตามผลกันอีกในประมาณ 2 เดือนข้างหน้านะคะว่าน้องช้างจะมากินดินโป่งที่เราทำไว้ไหมถ้าเขาไม่กินน่ะ
2 เดือน ครับผม <laughs> เดี๋ยวมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งเนาะมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับ
มาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวของการกินอาหารของช้างนั่นเองนะคะก็คือดินโป่งหวังว่าท่านผู้ชมจะได้รับความรู้แล้วก็ชื่นชอบเรื่องราวที่เราได้นำเสนอนะคะแล้วก็พบกันใหม่ใน
ใช่
EP ต่อๆไปว่าเราจะพาไปดูในเรื่องราวของช้างเรื่องอะไรกันนะคะสำหรับสัปดาห์นี้เราทั้งสองคนต้องลาไปก่อนค่ะก็ลาแฟนคลับชาวต่างชาติกันด้วยพี่อำนาจเชิญค่ะ
ครับ ครับฮะก็ so for today the whole process that we've done together with the mahout, with Pipran and with the doctor, we got a lot of information, and also from Pidang, the leader at the hospital
Yeah.
over there. So we learned a lot today, and it's very proud of it that we make together. The elephant can come to eat it in next 2 months. So let's see they're gonna <laughs> eat it or not.
Yeah.
But yeah, we very proud of it to make it for them, and we have fun for today. So for the next episode,
Mm-hmm.
so like it's gonna be, it's quite a little bit secret. Let's see where are we going and what we're going to do for the next episode.
Yeah.
For today, Pipran and I gonna go to
Yeah.
<laughs> work already.
<laughs> Work, yeah. นะ
Gonna go to work, and we're gonna say goodbye to everyone here นะ
ค่ะโอเค
Enjoy for today.
Yeah สวัสดีค่ะบาย
ครับสวัสดีครับ